สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาชมเครื่องปาดมิลลิ่งเอนชูนะคะ ตัวนี้นะคะ โต๊ะจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ คูณ สามร้อยยี่สิบมิลลิเมตร ค่ะ แกน X จะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ ค่ะ และแกน Y อยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ แกน Z อยู่ที่ สี่ร้อยสิบ ค่ะ เครื่องนี้จะใช้ไฟ สองร้อยสาม เฟสนะคะ อ่า เดี๋ยวเราพามาชมการ test run เครื่องกันเลยค่ะ
มีซ้ายขวา
อ่า เริ่มแล้วค่ะ เครื่องสวยสภาพดีนะคะ ต้องที่นี่ที่เดียวเลย โตเกียวคิไกค่ะ เครื่องนิ่งเงียบมากค่ะลูกค้า อืม แกน X Y Z วิ่งปกติเลยนะคะ เครื่องนำเข้าจากญี่ปุ่นไม่ผ่านการใช้งานในไทยใดๆทั้งสิ้นค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ